สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเก่าเด้อพี่น้อง อยู่บ้านกุดแจบหมู่ซีอยู่พี่น้องตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย วันนี้พ่อใหญ่ไหมเรากับผ้ามา เลาะ พ่อกล้วยลูกหลานเรา โอ้มาส้มกล้วยงามพี่น้อง
กล้วยงามเพิ่น
ก็เจ้าบริหารจัดการดีเฮ็ดเป็นหลอกเป็น สัตว์เป็นส่วน โอ้บักเถิกนี่เพิ่นได้มาใส่พ่อใหญ่ไหมนี่
ผู้นอนมาแต่เกือบร้อยเอ็ด
พอคุ้มฝูงเนี่ย
เออมาคุ้มฝูง
แต่กล้วยเขาเจ้ามีตระกูลอยู่ดีเนาะ
โอ้ยมี
เบิ่งแล้วนี่ โอ้เขาเปิด
มาหาหมื่น
เขาหน้าเปิดดีเถอะวะแข้งขาวดูพุ่นน่ะ
มาหา หาหมื่นมาหาหมื่น
ผมจักว่าพอสายพันธุ์ไหนนี่
บางแก้ว ดอกแก้วที่ละ
ดอกแก้ว
อืม มาแต่พุ่นน่ะ
ทางไหนเด้อ
ไอ้ร้อยเอ็ดสารคามพุ่นน่ะ
ร้อยเอ็ด
พุ่นล่ะ
นี่มีแต่ผลงานเพิ่นเบิดเบิดนี่ลูกเพิ่นเบิดนี่
บ่อันนี้ของออกมาอันนี้ลูกเบิ่มพันล้านล้านพัดเบิ่มพันล้านเนี่ย
ฮะ คืออยู่
อันนี้สามหมื่นสามหมื่นสองนี่ออกมาเนี่ย
หื
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
แม่นนี่ละนี่ละสามหมื่นสอง
นี่อ่าง
ล้าน
แต่ว่างัวควายเพิ่นจะขาดอำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ขาดอันนั้นต้องดูแลบ่ทั่วถึง
เออไม่รุ่นดูแลเลี้ยงควายพี่น้อง
เด้ลูกกันนั้นสร้างอุดร
แต่ก็อยู่ในการดูแลของพ่อใหญ่ไหมคือเก่าลูกหลานเรา
เมืองสร้างอุดร
เพิ่นมีแต่น้ำเขาพี่น้องบ่ได้ขายออก นี่จะขายก็บ่จักเพราะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ของบ่อยู่เด้เด้เด้ลูกอันนั้นสร้างอุดรนี่สร้างอุดร
<laughs> เฮ้ย นี่บ่สร้างอ่ะ
เออนี่ละลูกลูกื
อ ม
ลูกเอ้ย นี่แม่เพิ่นนี่แม่
สร้างอุดร
นี่แม่ ตัวนี้ตัว้นี้ลูกตัวนี้
โอ ยจะเป็นหูมันเชื่องกันเนาะลูกเอ้ยจะไปจากดมเนาะเพื่อนน่ะ พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคู่นี้เพิ่นเอามาเนี่ยไอ้ ตัวนี้ แปดหมื่นแต่ว่าท้องนี่ท้องมามาออกตัวนี้
อืม ออกตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหมื่น
มีใบมีหลอดพร้อม
มี
มีใบเกิดพร้อม
แอน
เออกล้วยบ้านๆล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นกำลังพัฒนาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น
ไปบ้านบ้าน เพราะว่าผู้คนดูแลเพิ่นเอามาแต่บ้านนาเพียงนั่นนี่โอ้งามกว่านี้เพิ่นเอามาน่ะเป็น
นี่ นี่ สร้างอุดรว่าท่านลูกผลงานเพิ่นแต่แม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆแต่กล้วยกล้วยหลอด กล้วยผสมเทียม ผสมหลอด
งามบ้านบ้าน
โอ้หลายตัวจักตัวเลยหอยไหม
แค่
สิบแปด
อืม
เพิ่นปล่อยไปทางไหนไหนน้ำกันนี่บ่
ไปน้ำกันนี่ล่ะ
โอ้ พอพันสนใจแต่พอพันแล้วพี่น้องไอ้คนเพิ่นนำเขาไหม
มาหาเงินมาสดๆร้อนๆมาเพราะอาทิตย์ประมาณอาทิตย์
เนี่ย
งาน
นำเขายังบ่พออาทิตย์อยู่
บ่
เท่าไรก็เพิ่นเอามา
ห้าสิบ
นี่ว่ากล้วยหาหมื่น
เนี่ย
โอ้สมัยได้สุมือนี่ตะกี้บ่ได้ระวังสองสามปีขึ้นหลังเนาะ
บ่ได้แล้ว
โอ้
ไอ้บักเจ้าของมันนั่นมันผ่อน
อื
ผ่อน
ม
เบิดแปดหมื่นคือผ่อนรถนี่นะ
คือผ่อนรถเนี่ย
เอามาแต่น้อย
เออ
มาเลี้ยงน้อย
ต่อไปสิมีกล้วยพ่อพันธุ์ใหญ่นำหมู่บ้านเฮาตัวนี่
นี่มีมี
เบิ่งแข้งขาเพิ่นเพิ่นโอ้บักเผาย้อนเพิ่นเอิกย้อน จนเป็นตั้งวะ
อ่า
ตาแต้มแก้มจ้ำ อกอ่องข้ออ่องข้ออ่องหนึ่ง อ่องจักสองไอ้สิงามข้างเนาะ
อืม
เผาย้อนอ่านตันวะ
เขาบอกง่ายแล้วเขา
อกเพิ่นแต่ว่าเขาเพิ่นนี่ที่อ่อนซ้อนเขา
เขา
โอ้เอามาบ้านได้โดนตี
บัวบัวบัวสิบกูมือเลยละ
โอ้เอามาหัวก็ได้บ้านพ่อสองอาทิตย์พี่น้องหัวก็ได้อาทิตย์กลัว
มันเอามาคุ้มฝูง
มาคุ้มฝูง
มันนั่นขึ้นแล้วก็เอาไปเจอเขาเอาไปเจอละสองพันสามพันค่าสอด
แม่น
บ่ติดบ้านนี่
มาติด
เออก็สอดแล้วก็สอดอีก
โอ้ไปเบิ่งทางคุณเฮาผู้ใดแน่ตัวใดแน่ขึ้นหลายคักแท้
ไป อันนี้เพิ่นเอามา ยกคอกมาตรงกันเอา
ฮะ
ตรงนี้
เอามาอีกทีนี้ก็ได้ยกคอกมา
ก็มาพร้อมๆกันกันกันพุ่นละ
แล้วเพิ่นมักเลี้ยงควายเติบดีเนาะ
อืมตะกี้ก็มีงัว
เพิ่นบ่เลี้ยงงัวว่าเลี้ยงแต่ควาย
ตะกี้ก็มีเลี้ยงงัวนี่แหละ ขายงัวออกเอากล้วยมามานี่
อืม อันนี้ยกคอกมาเลย
ยกคอกมาเบิดเลย
จักตัวนี่
อันนี้เท่าไหร่
ควายผู้ใดนอนี่นอ
กล้วยทางออกของคันนี่ไหม
ออกกองขัน
ไอ้คอกเราอยู่หัวเมือนั่น เจ้าเห็นบ้านนั่นผู้ใหญ่บ้านบ่ผู้ใหญ่บ้านยังก่อนนั่น ผู้ใหญ่บ้านไม่นะ
โอ้บ่รู้จักเขาเจ้า
ได้ปะ
โพสีกองขันนั่นนี่กองขันหรือโพสีนั่นนี่
ของขันตัวทางออกออกคุณน่ะ
โอ้ทางออกพุทธอ่ะ
ทางออกที่ไปหาสางเขาคุณนะ
อืม
พวกเราอยู่ขัวเมือบงโค้งนั่นละโค้งไส้เนี่ย
กล้วยเพิ่นปล่อยลงถ้ำตัวกล้วยมัน
แม่นแม่น
ยกคอกมาเลย
ของมาแสนแสนเท่าไหร่วะแสน
เท่าใดเพิ่นเอามาหูจักบ่ ฮะ
เอามาแสนเท่าไหร่วะ
นี่ว่ากล้วยแสนตัวโอ้แสนแสนบาท
แสนแปด แสนแปด แสนเจ็ดแสนแปด
อืม โอ
ตัว้นี้ผมก่อนตะนองบัวมาสี่หมื่นตัวนี้
เฮ้ย
นี่
มาจะใส่ก่อน
น้องบัว
หนองบัวลำพู
แมน
นี่ว่ากล้วยหนองหนองบัวลำพู
เออ
โอ้กล้วยกล้วยหนองบัว
มาจะโดน
มาโผล่ทางหนองคายพี่น้อง
ปีกว่าแล้วล่ะ
นี่นี่นี่
ซึ่งแล้วซึ่งอีก
<laughs> เอามาแต่คนละเราเราของตัวนี้
แมน
มันมาส้นกันมาต่ำกันตัว
หัว
เคยมีผู้คุ้มฝูงนั่นนี่เนาะ
แมนล่ะ
เพิ่นกระเสียวจักกัน
อันนี้ก็เอาคนมาคุ้มฝูงกับบักได้คืนอีได้คืนกันน้ำเมาน้ำเมาตัว
สัญชาตญาณ เราเลยเฮาบ่ได้ไปอาศัยว่าที่โทษน้ำหลอดน้ำหยังอีกติ
บ่ได้ปล่อยได้บัดนี้เฮาว่าเฮาซ้อมยากบ่คืองัวเด้
แมน
คันงัวเนี่ยโอ้ยมันก็ห้องมันโค้มกันบ่ล่ะ
นี่กล้วยนี่เพิ่นขึ้นเงียบมันบ่
โอ้ยเงียบ
เขาต้องมีพอคุ้มฝูงไว้หลายตัวปะนี่
อืม
โอ้กล้วยหน่อยก็หลายกล้วยใหญ่ก็หลายแสดงว่าเพิ่นเป็นผู้มักเลี้ยงกล้วยเติบอยู่นี่
แม่นแม่นมันมีเงินเด้
โอ้อันนี้ก็ยกฝูงมาเลย
ผูกมา
โอ้เขาท่าเขาท่า
ทุกนี้เพิ่นปอดมาดอกก็หมองนั่นหมองนี่
อันนี้บ่ได้เปิดราคาเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นหาซื้อเข้ามาใส่ เพิ่นมาเสีย
สนใจก็ติดต่อนั่นพุ่นละ
เออ ครับ
ไอ้สมรักจันทิราชพุ่นละ
เออ
คือเขาเขาจันทิราช
อืม
เพิ่นมีเฟซมีไลน์เพิ่นนี่ดอก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าหรอกวะ
ครับ มันเป็นคนไข้เนี่ย
หาเงินเก่ง
เพิ่นจะนำเขาอย่างเดียว
หาเงินเก่ง
ไปหาเงินทางหาคำทางไหนล่ะเพิ่นคือได้
พุ่นละพุ่นละแปดเลี้ยวพุ่นละ
โอ้อยู่ทางแปดริ้วทางพุ่นละติ
ค้าขายอยู่พุ่น แม่น
ทางสัตว์เชิงเศร้าพุ่นน่ะ
เออพุ่นละ
อืม มันไปเหตุการณ์เหตุงานได้เงินได้ครับมันเป็นกระ ซื้อกล้วยมาอนุรักษ์ไว้พี่น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้ให้ บ่มีขายออกมีแต่นำเขาอันนี้เขาก็ยกคอกไม้ไหมนี่ โอ้ เขาท่าเขาท่าไปพี่พะยาไม้เข้าบ้านนี่ มาถึงมาเปิดราคาคอกนี่ฟาร์มนี่บ่ได้เปิดเด้อพี่น้องมีแต่ซื้อเข้ามา <laughs> ผู้ใดคิดว่าสิขายควายก็ ติดต่อมาทางลุงอ้วนรวดสิเพิ่นไปเบิ่งให้ <laughs>
เออมาเบิ่งมาเบิ่งมาติดต่อแล้วก็ค่อยโทรคุยกับกับของเพิ่นเอา
เพิ่นนั่นเป็นผู้มักเลี้ยงควายเพิ่นอนุรักษ์ควายไทยเพิ่นเพิ่นว่า
เออมักตัวใดก็โทรไปถามมันเอาเพิ่นสิปล่อยเท่าใด
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นซื้อน้ำเขามาใหม่พอคุ้มฝูงเนี่ยเพิ่นพ่อสองอาทิตย์อยู่นี่ โอ้เขาทาแข้งขาใหญ่ครับเนาะ ต่อไปผู้ใดอยากผสม
ที่มาข้างที่
เอาโค้มโตไปเลย
ใครอยากต้องการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็เอามาเอาตัวแม่มา
พ่อพันธุ์ เดี๋ยวเอาตัวแม่ของเจ้าของมากก็ได้ เพิ่นเว่าไปว่าละว่า โค้มตัวท้องหัวใด
ก็สิหาร้อยพันนี่ล่ะบ่แพง
เออวางพันแหละเนาะ
ระวังพันนี่ล่ะ
วางไก่วางไก่เนาะ
เออบ่ไกลบ่บ่แพงบ่ถูกบ่แพงดอก
อื มโอ้ มักวันท่อนตาหนาเขาคนเนาะ เขาไง ในที่เลยกล้วยตัวนี้ มาเป็นพอกุ้มฝูง สั่งผลงานมึงดู จากถึงจากรอยเอ็ดบ่ถึงจากไหนก่อน
พุ่นล่ะทั้งร้อยเอ็ดทั้งสารคามพุ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นลงเฟซลงไลน์แม่นไหม
เออ ครับเพิ่นซื้อมาน้ำสายเขาเจ้าน้ำกุมน้ำสายเขาเจ้า
เพิ่นก็จะ ต้องการ เพิ่นก็เบิ่งลงเฟซลงไลน์กันนี่ล่ะ
อืมผู้ใดสิซื้อสิขายมันกับเปลวมาตี
เพิ่นก็เลยติดต่อกันกับผู้คุยกัน
นี่นะครับ พอคุ้มฝูงน้ำเขามาใหม่ ทางบ้านกุดแกบหมู่ซีตำบลนาหนังพ้นไปใส่หนองคายพี่น้อง มันนี่ลุงอ้วนมาตามติด ของงอของกล้วย ทั้งเปิดทั้งบ่เปิดพอยังไหมเราเปิดโคแม่ลูก แต่ของในฟาร์มนี่เพิ่นมีแต่น้ำเขา ใครสิซื้อสิขาย ติดต่อได้เพิ่นเดี๋ยวกล้วยมาอนุรักษ์กล้วยไทยไว้ว่าท่านให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง <laughs> ทั้งขอบคุณกุดเจ็บหาสิกสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนายเด้อพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณพญาไหมเด้อที่พามาเบิ่ง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาว่าติดตาม มาเบิ่งมาชม อ่าท้ายสุดเนี่ยความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ อยู่บ้านกุดแกบหมู่ซีอยู่พี่น้องตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย วันนี้พ่อใหญ่ไหมเรากับผ้ามา เลาะ ขอกล้วยลูกหลานเรา โอ้มาส้มกล้วยงามพี่น้อง
เออกล้วยงามเพิ่น
ก็จะบริหารจัดการดีเห็ดเป็นหลอกเป็น สัตว์เป็นส่วน โอ้บักเถิกนี่เพิ่นได้มาใส่พ่อใหญ่ไหมนี่
ผู้นอนมาแต่เกือบร้อยเอ็ด
พอคุ้มฟุ้งเนี่ย
เออมาคุ้มฝูง
กล้วยเขาจะมีตระกูลอยู่ดีเนาะ
โอ้ยมี
เบิ่งแล้วนี่ โอ้เขาเปิด
มาหาหมื่น
เขาหนาเปิดดีเถอะวะแข้งขาวดูพุ่นนะ
มาหา หาหมื่นมาหาหมื่น
หูจักว่าพอสายพันธุ์ไหนนี่
ดอกแก้ว ดอกแก้วที่ละ
ดอกแก้ว
อืม มาแต่พุ่นน่ะ
ทางไหนเด้อ
ไอ้ร้อยเอ็ดสารคามพุ่น
ร้อยเอ็ด
พุ่นล่ะ
นี่มีแต่ผลงานเพิ่นเบิดบ่นี่ลูกเพิ่นบ่นี่
บ่อันนี้ของออกมาอันนี้ลูกเบิ่มพันล้านล้านพัดเบิ่มพันล้านนี่
ฮะ คืออยู่เพราะว่าเขาเพิ่นเปิดนาใช่ไหม
นี่นี่ เออเออเอออันนี้สามหมื่นสามหมื่นสองนี่ออกมานี่
หื
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
แม่นนี่ละนี่ละสามหมื่นสอง
นี่ว่าสายเลือดเบิ่ม
นี่ละเบิ่ม ล้านเป็นล้าน
หลาน
นี่หลอดพร้อม
เอื้อนมาสายเลือดต่อไป
ตาเลือด
มีใบมีหลอด
ไม่มีหลอด
โอ้หัวโหนกหัวท้อง
อืม
เขาเปิดหนา
อืม
แข้งขา
ขายไง
โอ้ส่งอ่างคือพอเพิ่นต้นแล้วเนาะ
แมนแมน
เบิ่มสายเลือดเบิ่มมันสิอ่าง
ล้าน
แต่ว่างัวควายเพิ่นจะขาดอำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ขาดอันนั้นต้องดูแลบ่ทั่วถึง
เออไม่รุ่นดูแลเลี้ยงควายพี่น้อง
เด้ลูกกันนั้นสร้างอุดร
แต่ก็อยู่ในการดูแลของพญาไหมคือเก่าลูกหลานเรา
เริ่มสร้างอุดร
เพิ่นมีแต่น้ำเขาพี่น้องบ่ได้ขายออก นี่จะขายก็บ่จักเพราะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ของบ่อยู่เด้เด้เด้ลูกอันนั้นสร้างอุดรนี่สร้างอุดร
<laughs> เฮ้ย นี่บ่สร้างอ่ะ
เออนี่ลูกลูกื
อ ม
ลูกเฮ้ย นี่แม่เพิ่นนี่แม่
สร้างอุดร
นี่แม่ ตัวนี้ตัว้นี้ลูกตัวนี้
โอ ยจะเป็นหูมันเชื่องกันเนาะลูกเอ้ยจะไปจากดมเนาะเพื่อนน่ะ พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคู่นี้เพิ่นเอามาเนี่ยไอ้ ตัวนี้ แปดหมื่นแต่ว่าท้องนี่ท้องมามาออกตัวนี้
อืม ออกตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหมื่น
มีใบมีหลอดพร้อม
มี
มีใบเกิดพร้อม
แอน
เออกล้วยบ้านๆล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นกำลังพัฒนาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น
ไปบ้านบ้าน ว่าผู้คนดูแลเพิ่นเอามาแต่บ้านนาเพียงนี่นี่โอ้งามกว่านี้เพิ่นเอามาเนี่ยเต็ม
นี่ นี่ สร้างอุดรว่าท่านลูกผลงานเพิ่นแต่แม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆแต่กล้วยกล้วยหลอด กล้วยผสมเทียม ผสมหลอด
งามบ้านบ้าน
โอ้หลายตัวจักตัวเลยหอยไหม
แบบ
สิบแปด
อืม
เพิ่นปล่อยไปทางไหนไหนน้ำกันนี่บ่
น้ำกันนี่ล่ะ
โอ้ พอพันสนใจแต่พอพันแล้วพี่น้องไอ้คนเพิ่นนำเขาไหม
มาหาเงินมาสดๆร้อนๆมาเพราะอาทิตย์ประมาณอาทิตย์
เนี่ย
งาน
นำเขายังบ่พออาทิตย์อยู่
บ่
เท่าไรก็เพิ่นเอามา
ห้าสิบ
นี่ว่ากล้วยหาหมื่น
เนี่ย
โอ้สมัยได้สุมือนี่ตะกี้บ่ได้ระวังสองสามปีขึ้นหลังเนาะ
บ่ได้แล้ว
โอ้
ไอ้บักเจ้าของมันนั่นมันผ่อน
อื
ผ่อนอันเบิดแปดหมื่นคือผ่อนรถเนี่ยนะ
ม คือผ่อนรถเนี่ย
เอามาแต่น้อย
เออ
มาเลี้ยงน้อย
ต่อไปสิมีกล้วยพ่อพันธุ์ใหญ่นำหมู่บ้านเฮาตัวนี่
มีมีมี
เบิ่งแข้งขาเพิ่นเพิ่นโอ้บักเผาย้อนเพิ่นเอิกย้อน จนเป็นตั้งวะ
อ่า
ตาแต้มแก้มจ้ำ อกอ่องข้ออ่องข้ออ่องหนึ่ง อ่องจักสองไอ้สิงามข้างเนาะ
อืม
เผาย้อนอ่านตันวะ
เขาหมักง่ายแล้วเขา
อกเพิ่นแต่ว่าเขาเพิ่นนี่ที่อ่อนซ้อนเขา
เอาเขา
โอ้เอามาบ้านได้โดนตี
บัวบัวบัวสิบกูมือนี่แหละ
โอ้เอามาหัวก็ได้บ้านพ่อสองอาทิตย์พี่น้องหัวก็ได้อาทิตย์กลัว
เอามาคุ้มฝูง
มาคุ้มฝูง
มันนั่นขึ้นแล้วก็เอาไปเจอเขาเอาไปเจอละสองพันสามพันค่าสอด
แม่น
บ่ติดบาทนี่
มาติด
เออก็สอดแล้วก็สอดอีก
โอ้ไปเบิ่งทางคุณเฮาผู้ใดแน่ตัวใดแน่ขึ้นหลายคักแท้
ไป อันนี้เพิ่นเอามา ยกคอกมาตรงกันเอา
ฮะ
ตรงนี้
เอามาอีกทีนี่ก็ได้ยกคอกมา
ก็มาพร้อมๆกันกันกันพุ่นละ
แล้วเพิ่นมักเลี้ยงควายเติบดีเนาะ
อืมตะกี้ก็มีงัว
เพิ่นบ่เลี้ยงงัวว่าเลี้ยงแต่ควาย
ตะกี้ก็มีเลี้ยงงัวนี่แหละ ขายงัวออกเอากล้วยมาบัดนี้
อืม อันนี้ยกคอกมาเลย
ยกคอกมาเบิดเลย
จักตัวนี่
อันนี้เท่าไหร่
ควายผู้ใดนอนี่นอ
กล้วยทางออกของคันนี่ไหม
ออกกองขัน
ไอ้คอกเราอยู่หัวเมือนั่น เจ้าเห็นบ้านนั่นผู้ใหญ่บ้านบ่ผู้ใหญ่บ้านหยังก่อนนั่น ผู้ใหญ่บ้านไม่นะ
โอ้บ่รู้จักเขาเจ้า
ได้ปะ
โพสีกองขันนั่นนี่กองขันหรือโพสีนั่นนี่
ตรงขันตัวทางออกออกคุณน่ะ
โอ้ทางออกพุทธอ่ะ
ทางออกที่ไปหาสางเขานะ
อืม
คอกเราอยู่ขัวเมือบงโค้งนั่นแหละโค้งไส้นี่
กล้วยเพิ่นปล่อยลงถ้ำตัวกล้วยมัน
แม่นแม่น
ยกคอกมาเลย
ของมาแสนแสนเท่าไหร่วะแสน
เท่าใดเพิ่นเอามาหูจักบ่ ฮะ
เอามาแสนเท่าไหร่วะ
นี่ว่ากล้วยแสนตัวโอ้แสน
แสนแปด
แสนบาท
แสนแปด แสนเจ็ดแสนแปด
อืม โอ
ตัว้นี้ของก่อนตะนองบัวมาสี่หมื่นตัวนี้
เฮ้ย
นี่
มาจะใส่ก่อน
น้องบัว
หนองบัวลำพู
แมน
นี่ว่ากล้วยหนองหนองบัวลำพู
เออ
โอ้ กล้วยกล้วยหนองบัว
มาจะโดนแล้ว
มาโผล่ทางหนองคายพี่น้อง
ปีกว่าแล้วล่ะ
นี่นี่นี่
ซึ่งแล้วก็ซึ่งกัน
<laughs> เอามาแต่คนละเราเราขอกตัวนี้
แมน
เป็นมาส้นกันมาต่ำกันตัว
หัว
เคยมีผู้คุ้มฝูงนั่นนี่เนาะ
แมนละ
เพิ่นกระเสียวจักกัน
อันนี้ก็เอาคนมาคุ้มฝูงกับบักได้คืนอีได้คืนกันน้ำเอาน้ำเอาตัว
สัญชาตญาณ เราเลยเฮาบ่ได้ไปอาศัยว่าที่โทษน้ำหลอดน้ำหยังอีกติ
บ่ได้ปล่อยได้บัดนี้เฮาว่าเฮาซ้อมยากบ่คืองัวเด้
แมน
คันงัวเนี่ยโอ้ยมันก็ห้องมันโคมกันบ่ล่ะ
อันนี้กล้วยเนี่ยเพิ่นขึ้นเงียบมันบ่
เอ้ยเงียบ
เขาต้องมีพอคุ้มฝูงไว้หลายตัวปะนี่
อืม
โอ้กล้วยหน่อยก็หลายกล้วยใหญ่ก็หลายแสดงว่าเพิ่นเป็นผู้มักเลี้ยงกล้วยเติบอยู่นี่
แม่นแม่นมันมีเงินเด้
โอ้อันนี้ก็ยกฝูงมาเลย
ฝูงมา
โอ้ขอท่าขอท่า
พวกนี้เพิ่นถอดมาดอกก็หมองนั่นหมองนี่
อันนี้บ่ได้เปิดราคาเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นหาซื้อเข้ามาใส่ เพิ่นมาเสีย
สนใจก็ติดต่อนั่นพุ่นละ
ครับ
ไอ้สมรักจันทิราชพุ่นละ
เออ
มันเผาเผาจันทิราช
อืม
เพิ่นมีเฟซมีไลน์เพิ่นนี่ดอก
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าหรอกวะ
ครับ เพิ่นเป็นคนไข้แน่
หาเงินเก่ง
เพิ่นในแต่นำเขาอย่างเดียว
หาเงินเก่ง
ไปหาเงินทางหาคำทางไหนล่ะเพิ่นคือได้
พุ่นละพุ่นละแปดเลี้ยวพุ่นละ
โอ้อยู่ทางแปดริ้วทางพุ่นละติ
ค้าขายอยู่พุ่น แม่น
ทางสัตว์เชิงเทราพุ่นน่ะ
เออพุ่นละ
อืม มันไปเหตุการณ์เหตุงานในเงินได้ครับมันเป็นกระ ซื้อกล้วยมาอนุรักษ์ไว้พี่น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้ให้ บ่มีขายออกมีแต่นำเขาอันนี้เขาก็ยกคอกไม้ไหมนี่ โอ้ เขาท่าเขาท่าไปพี่พะยาไม้เข้าบ้านนี่ มาถึงมาเปิดราคาคอกนี่ฟาร์มนี่บ่ได้เปิดเด้อพี่น้องมีแต่ซื้อเข้ามา <laughs> ผู้ใดคิดว่าสิขายควายก็ ติดต่อมาทางลุงอ้วนรวดสิเพิ่นไปเบิ่งให้ <laughs>
เออมาเบิ่งมาเบิ่งมาติดต่อแล้วก็ค่อยโทรคุยกับกับของเพิ่นเอา
เพิ่นนั่นเป็นผู้มักเลี้ยงควายเพิ่นอนุรักษ์ควายไทยว่าเพิ่นเพิ่นว่า
เออมักตัวใดก็โทรไปถามมันเอาเพิ่นสิปล่อยเท่าใด
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นซื้อน้ำเขามาใหม่พอคุ้มฝูงเนี่ยเพิ่นพ่อสองอาทิตย์อยู่นี่ โอ้เขาทาแข้งขาใหญ่ครับเนาะ ต่อไปผู้ใดอยากผสม
ที่มาต่างที่
เอาโค้มโตไปเลย
ใครอยากต้องการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็เอามาเอาตัวแม่มา
พ่อพันธุ์ เดี๋ยวเอาตัวแม่ของเจ้าของมากก็ได้ เพิ่นเว่าไปว่าละว่า โค้มตัวท้องหัวใด
ก็สิห้าร้อยพันนี่ล่ะบ่แพง
เออวางพันแหละเนาะ
ระวังพันนี่ล่ะ
วางไก่วางไก่เนาะ
เออบ่ไกลบ่บ่แพงบ่ถือบ่แพงก็
อื มโอ้ มักวันท่วนตาหนาเขาคนเนาะ เขาไง ในที่เลยกล้วยตัวนี้ มาเป็นพอคุ้มฝูง สั่งผลงานมึงดู จากถึงจากรอยเอ็ดบ่ถึงจากไหนก่อน
พุ่นล่ะทั้งร้อยเอ็ดทั้งสารคามพุ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นลงเฟซลงไลน์มาไหม
เออ ครับเพิ่นสื่อมาน้ำสายเขาเจ้าน้ำกุมน้ำสายเขาเจ้า
เพิ่นก็จะ ต้องการ เพิ่นก็เบิ่งลงเฟซลงไลน์กันนี่ล่ะ
อืมผู้ใดสิซื้อสิขายมันกับเปลวมาตี
เพิ่นก็เลยติดต่อกันกับโทรคุยกัน
นี่นะครับ พอคุ้มฝูงน้ำเขามาไหม ทางบ้านพุดแกบหมู่ซีตำบลนาหนังพ้นไปใส่หนองคายพี่น้อง มันนี่ลุงอ้วนมาตามติด ขอกงอขอกล้วย ทั้งเปิดทั้งบ่เปิดพอยังไหมเราเปิดโคบแม่ลูก แต่ขอกนี่ฟาร์มนี่เพิ่นมีแต่น้ำเขา ใครสิซื้อสิขาย ติดต่อได้เพิ่นเดี๋ยวควายมาอนุรักษ์ควายไทยไว้ว่าท่านให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง <laughs> ทั้งขอบบนกุดเจียบหาสิกสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนายเด้อพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณพญาไหมเด้อที่พามาเบิ่ง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาว่าติดตาม มาเบิ่งมาชม อ่าท้ายสุดเนี่ยความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ